ปกครองอยู่ทางด้านทิศเหนือ นะ อ่า จ้ะแล้วก็ใครจะร่วมทำบุญนะเป็นเจ้าภาพโซลาร์เซลล์ นะครับห้าร้อยบาทรับหลวงปู่ทวดไป
ตั้งนะโมสามจบแล้ว
ทองแก้ว
นะ
อ่า อ่ะเหลือสามท่านครับ มาแผ่นทองสุกขอร้อยเดียว อ่าหมอแบ อ่า
เอาว่าตามนะ
จ้ะ
อิมานิมะยัง ภันเต
อ่ะเลือกเอาหนึ่งแผ่น
ภัตตานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
สาธุสาธุสา
ถ้าไม่รู้เลขจะอยู่มุมนะ
สาธุโน ภันเต
ใจ นะพี่น้องที่ ฟังแล้วเกิดศรัทธา นะ ปัจจัยเราน้อยหน่อยนะครับก็ทำไปเถอะ นะ ปัจจัยเราน้อยหน่อยก็ทำไปเถอะ นะร้อยครึ่งร้อยนะครับเขาเรียกว่า นะ บุญนั้นเป็นบุญเฉพาะตนเป็นกุศลเฉพาะตัว นะครับ มาใครจะเป็นเจ้าภาพหลอดไฟครับเจ้าภาพกระจกติดเสา นะที่วิหารตรงนี้ นะ เจ้าภาพสร้างลานพญานาคสร้างพระนอนชำระหนี้สงฆ์ นะ นะ ท่านที่เจิมแล้วนะครับเอามือลูบศีรษะได้เลยครับลูบไปเลยลูบแป้งจะได้ลบอยู่ที่หัวเราอ่า บางคนบอกไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำอั้น นะอ่ากลัวว่ายันหลวงพ่อจะลบยันหลวงพ่อจะเสื่อม ลงเสร็จลูบหัวไปเลย อ่า นะลงเสร็จแล้วหลวงพ่อช้างเจิมเสร็จก็ นะลูบศีรษะไปได้เลย นี่ อ่า อ้าวมาเลยจ้ะนะ ร่วมกัน นะครับอ่า อ่าสร้อยสาริกา เหลือเก้าเส้นนะสองสี่ หกเอาเหลือแปดเส้นนะ อ่า จ้ะ มาใครเป็นเจ้าภาพหลอดไฟ นะมาได้เลยครับนี่เป็นสาริกาทองคู่นะ อ่านี่ นะเราบูชาไว้ นะครับเราจะได้ นะมีแต่คนรักมีแต่คนชอบมีแต่คนชมมีแต่คนนิยม และก็มีแต่คนเมตตา อ่า จ้ะ อ่าขอบารมีหนึ่งร้อยบาทครับเป็นเจ้าภาพถวายหลอดไฟ